Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ แปด สิงหาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันศุกร์ โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่ถึงหกโมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ คือคนที่เกิดตั้งแต่หกโมงเช้าของวันศุกร์จนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันเสาร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ช่วงนี้ควรควบคุมอารมณ์ไว้บ้าง เพราะคุณมักจะดื้อรั้นและชอบเอาชนะ ทำให้คนรอบข้างเหนื่อยใจ ระวังจะเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนฝูง หรืออาจมีปัญหาทะเลาะกันด้วยเรื่องคำพูด นอกจากนั้นอย่าคาดหวังอะไรจากเพื่อนฝูงมากนัก เพราะอาจมีเรื่องให้ผิดหวังได้ คนที่มีบุตรหลานต้องระวังการมีปากเสียงกัน เถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นัก ยังมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ อย่างไรก็ตาม ควรใจเย็นให้มากๆ ด้านการงาน สถานการณ์เรื่องการงานระยะนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาหลายอย่าง บางคนจะรู้สึกว่างานล้นมือจนทำไม่ทัน เรียกว่าเป็นช่วงวุ่นวายเรื่องงานพอสมควร ทำให้คุณปวดหัวและรู้สึกหมดแรงเอาได้ง่ายๆ หากต้องมีการติดต่องานทั้งกับคนในองค์กรหรือคนนอกองค์กร คุณควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้มาก เพราะจะก่อให้เกิดปัญหากับคนรอบข้าง รวมถึงโดนมองในแง่ลบได้ แต่อย่างไรก็ตาม หากว่าคุณอดทนได้มากพอ ก็จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้เอง และจะทำให้คุณเก่งขึ้นด้วยสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคอีกเยอะ รวมถึงคู่แข่งทางธุรกิจที่มีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย คนที่มีลูกน้องจะรู้สึกว่าลูกน้องดื้อ และไม่ค่อยเชื่อฟังคุณเท่าไหร่นัก เขาจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง และมั่นใจในตัวเองสูงมาก ทำให้ตักเตือนอะไรไม่ค่อยได้ ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค ในช่วงนี้คุณจะยังมีความสามารถที่จะหาเงินมาใช้จ่ายได้ทันอยู่ แต่จะรู้สึกเหมือนคุณต้องทำงานอย่างหนักถึงจะได้เงินเข้ามา คุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้า และมองว่ากว่าจะได้เงินมานั้นช่างยากลำบาก อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้ว จะมีเงินแค่พอใช้แต่ไม่ได้มีให้ฟุ่มเฟือย ดังนั้นอย่าเพิ่งใช้จ่ายหรือเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น ควรสำรองเงินไว้ก่อนก็จะดีกว่า คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวยังต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องตามทวงเงินลูกค้ากันจนเบื่อ แต่ก็มีโอกาสสำเร็จ หากคิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ควรรอเวลาไปก่อน เพราะมีโอกาสเงินจม หรือลงทุนไปนาน กว่าจะได้ผลตอบแทนคืนกลับมา ในเรื่องของโชคลาภนั้นถือว่าไม่ค่อยมีเข้ามา อยากได้อะไรต้องพึ่งความพยายามของตัวเองเท่านั้นจึงจะสำเร็จ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ค่อยมีโอกาสมากนัก ด้านความรัก คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับหลายอย่างรอบตัว จนไม่มีเวลาหาความรัก แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสพบรักซะเลย คนที่ยังโสดหากมีการทำกิจกรรมใหม่ หรือท่องเที่ยวเดินทาง ก็อาจจะทำให้พบรักได้เหมือนกัน แต่หากว่าไปชอบใครอยู่ก็ต้องลุยเข้าไปจีบถึงจะพอมีลุ้น สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว ต้องระวังการมีปากเสียงหรือทะเลาะกัน ช่วงนี้คุณอาจต้องทำใจว่าคนรักค่อนข้างจะเอาแต่ใจ และพยายามจะเอาชนะคุณ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคนรักจุกจิกกับคุณมากจนน่ารำคาญ ดังนั้นควรใจเย็นและอย่าเก็บเรื่องเล็กน้อยมาคิดให้ปวดหัวจะดีกว่า ด้านสุขภาพ ควรไปตรวจเช็คสุขภาพบ้าง เพราะอาจเจ็บป่วยไม่สบายได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรืออาจมีอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ จึงต้องระมัดระวังให้มาก คนที่เจ็บป่วยอยู่ยังต้องดูอาการกันไปก่อน เพราะมีโอกาสทรุดตัวได้อีก ยังถือว่าไม่หายดีซะทีเดียว เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีส้มสีแสด สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง ผลไม้ดอกไม้ มาลัย ธูปหอมกำยาน หรือพวกเครื่องหอม ควรทำทานเด็กด้วยโอกาส บริจาคเสื้อผ้าอาหารที่หอมหวานชวนกินเช่นไอศกรีม ทำบุญบริจาคระฆังหรือ กลอง พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางรำพึง คาถาสวดบูชาพระประจำวันศุกร์ ชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์ ท่องว่า วาโทโนอมมะวา สวดวันละยี่สิบเอ็ดจบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ